สวัสดีครับสมาชิกทีมงานทุกๆท่านนะครับทั่วทุกภาคทุกประเทศทุกหย่อมหญ้าของประเทศไทยนะครับก็ที่เป็น สมาชิกของเป็นผู้ติดตามช่องของเรานะครับลูกค้าสั่งอะไรของเราครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับอุปกรณ์อะไรนะครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับผมก็นะครับก็ เราก็เพิ่งจัดหามาไว้ที่ร้านนะครับผมก็สินค้าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผม ใบพัดเครื่องบินยังไม่หยุดหมุนเลยนะครับของเพิ่งลงเมื่อกี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์กลับทางนะครับของสว่านนะครับผม ตระกูล Maktec Makita นะครับตระกูล Maktec Makita สี่รูยึดนะครับหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะครับแต่ยี่ห้ออื่นต้องวัดขนาดนะครับเราไม่ระบุยี่ห้อให้ได้เนื่องจากตอนนี้สว่านออกมา หลายยี่ห้อมากนะครับเราไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ กับตัวนี้ได้บ้างนะครับเราก็ได้วัดขนาดให้แล้วนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับนี่นะครับการสั่งซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับขนาดโดยคร่าวๆนะครับ ระยะยาวก็นี่เลยครับจากปลาย คันโยกจนถึงก้อนด้านหลังนี้ก็หกประมาณ หกสิบสามจุดสอง มิลนะครับความ ความยาวนะของเฉพาะที่ body ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดหก มิล นะครับ สิบเก้าจุดหก มิลนะครับแล้วก็ ความ ความหนา ไอ้กว้างนะครับกว้างกว้าง อันนี้ยาวนี่กว้างนะครับกว้าง เจ็ดจุดสี่ มิลนะครับผมก็นี่คือขนาดคร่าวๆนะครับแล้วก็มีรูสี่รูนะครับ มีรูสี่รูสี่มุมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตัวละห้าสิบบาทนะครับตัวละห้าสิบบาทค่าจัดส่งหกสิบบาทนะครับผมตัวนี้ก็ สนใจก็ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมก็ ตอนนี้ไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ไว้วัดขนาดนะครับถ้าขายก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเบอร์เนียตัวนี้ <laughs> เราตั้งไว้คู่กันเฉยๆนะครับก็สนใจก็ ทักแชทสอบถามกันมาได้นะย้ำนะครับผมย้ำนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้นะครับย้ำนะครับราคาห้าสิบบาท ค่าจัดส่งหกสิบบาทนะครับผมสนใจก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับส่วนอะไรอย่างอื่นนะครับที่เป็นของสว่านทั้งหมดทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับแล้วก็สามารถจัดหาให้ท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นลูกโป่งลูกปืนนะครับแปรงทงแปรงถ่านนะครับก็แจ้งระบุยี่ห้อรุ่นต่างๆได้เลยทางไลน์นะครับก็ถ้าไม่มีไลน์ก็โทรก็ได้นะครับผมก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะนะครับผมสวิตช์ กลับทิศทางของสว่านนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ